สวัสดีครับ ที่นี่เฮิร์บคาเฟ่นี่ครับ เจ้าของและผู้จัดการใหญ่ครับ คุณตี๋ประยงค์ตันเลสวัสดีครับ คุณประยง
สวัสดีครับ
นี่เป็นมุมใหม่ใช่ไหมที่จะเป็นจุดเช็คอินใหม่
ใช่ครับอันนี้เป็นมุมใหม่
ของร้านครับ มีอะไรแนะนำ จากลูกค้ามั้งครับ เชิญเดินไปแนะนำหน่อยครับ
ก็ตรงนี้ก็จะ
ช่วยเดินรีวิวให้หน่อยครับ
ทานข้าวพักผ่อนหย่อนใจ ตรงนี้ก็จะเป็น
มุมน้ำตกอะ
มุมอีกมุมหนึ่ง น้ำตกก็จะเป็นน้ำพุ
ลานน้ำพุ เห็นว่าจุดเช็คอินใหม่มีวิวมี top view ด้วยนี่ เป็นยังไงบ้างเชิญแนะนำหน่อยครับ พาขึ้นไปดูหน่อย
ก็เชิญด้านบนครับชั้นลอยฟ้า
มุมนี้ก็น่านั่งนะครับ เป็นปูนหลบ ม้าปูนหลบก็สวยดี
คือนี่ หญ้าเทียม
โอ้นี่ครับ ขึ้นไปบนชั้นลอยฟ้าแล้วครับ สวยงามครับวิวสวยมากนะ คุณตีหันหน้ามาหากล้องหน่อยได้ไหมครับ นี่ครับวิวสวยๆข้างบน
แล้วก็ วิวด้านบนก็เป็น ลักษณะอาคารแบบญี่ปุ่น
เป็นอาคารแต่ละอาคารเป็นอาคารแบบญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับร้านก็
เราชี้ไปเนี่ยไอ้เอามุมนี้เป็นไงนะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
อันนี้คือว่าเรือนต้นไม้
เป็นจุดเช็คอินใช่ไหมที่แขกเข้ามาแล้วเข้ามาเช็คอินเยอะเลยใช่ไหมทุกวันนี้
เด่นคือวัยรุ่นชอบมากเลยครับ
เอา
จุดบริเวณนี้
แล้วตึกหลังนั้นล่ะครับ ตึกหลังนั้นนะ
ตรงนี้ก็เป็นอาคารคาเฟ่
คาเฟ่
ครับ
แล้วฝั่งนี้ลองแนะนำมาแต่ละตึกดูเทียบ
คือนี่ก็เป็น ครัวฝรั่ง
ครัวฝรั่งที่ทำอาหารพวก ครัวอินเตอร์ว่างั้นเถอะ
สเต็ก
แล้วตรงนั้นล่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นช็อปร้านค้าของผลิตภัณฑ์จำหน่ายอภัยภูเบศจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของอภัยภูเบศร
อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์ของอภัยภูเบศรทั้งหมดจะทำในช็อปนี้
ทั้งหมดเลย ใช่ครับกำลังทำ
คือคนมาเช็คอินที่นี่ก็ ทั้ง กินดื่มรวมทั้งมีผลิตภัณฑ์จากอภัยภูเบศรจำหน่ายด้วย
ใช่ครับใช่
ที่นี่ก็เป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ของอภัยภูเบศรใช่ไหมครับ
ก็1 ใน 11กลุ่มของซัพพลายเออร์อภัยภูเบศรครับ
โอ้สุดยอด
ครับ
ไม่ธรรมดาพาผมไปดูตรงเรือนหอหน่อยครับ
เรือนต้นไม้ครับเป็นเขาเรียกว่าเรือนต้นไม้
เขาเรียกเรือนต้นไม้ต้นไม้อย่างใหญ่เลยนะ
เชื่อมกับอาคารลอยฟ้าเชื่อมผนังกัน
ก็เรียกว่าเป็นอาคารลอยฟ้าของเฮิร์บคาเฟ่ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ก็มุมนี้นะมุมจุดที่วัยรุ่นชอบมากที่สุด
จะเห็น
เขาจะมองไปเห็นวิวสระน้ำ
โอ้มีปลาเยอะไหมครับที่นี่
ก็บ่อตรงนี้น้ำตกก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟ
อันนี้คือโอ้มีปลาคาร์ฟเยอะเลยครับนี่
ครับ
มีปลาคาร์ฟเยอะเลยครับนี่
นั่นก็เป็นบ่อน้ำพุบ่อทั่วไปเลี้ยงปลาทั่ว
อันนั้นมีปลาเยอะไหมเนี่ย
ก็เลี้ยงปลาทั่วไป
สีน้ำยังสวยเลยนะ
ครับ
สีน้ำยังสวยเลย
มีปลานิลปลาช่อน
ครับ
ก็มีต้นมะม่วง
มะม่วงแบบมะม่วงแบบบ้านๆเราใช่ไหม
ป่าดอกมะม่วงป่า มะม่วงป่าเลยครับหายากมาก
ทุกวันนี้หายากเลยนะ
ครับตอนนี้
โอเคจริงๆก็ยังมีมุม สวยๆอีกเยอะนะครับแต่ จำกัดด้วยมือกล้อง คนพารีวิวคนใหม่ยังไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่วันนี้ขอ เดี๋ยวฝากงานวันที่25ให้หน่อยครับวันที่25นี้
ก็มารีวิว ครับ ก็เชิญชวนเพื่อนพ้องน้องพี่หรือใครชอบ ในการ เต้นรำหรือในการหมอลำลูกทุ่งอินดี้ก็เชิญชมได้นะครับ
แล้วมีเห็นว่ามีศิลปินรับเชิญมาอีกท่านหนึ่ง
ก็มีหลุยมิสเตอร์หลุยล็อกคักคัก แห่งจากเคยออกรายการกิ๊กดูสงครามเพลงนะครับ
ที่เป็นเงาเสียงใครนะตอน
เอาเสียงของโป่งหินเหล็กไฟครับ
โอ้ครับวันนั้นก็มาชมตัวเป็นๆได้นะครับรายละเอียดก็เจอกันที่งานวันที่25ตอนเย็นนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตี
สวัสดีครับ